สวัสดีครับพี่น้องสุขูสุคนมื้อนี้พบกับเปรมอีกแล้วครับท่านกินกับเปรม Channel นี่มื้อนี้ผมสิพามาต้ม ต้มปลาครับ ต้มปลานิล ปลานิลที่ตกมา มื้อนี้แหละ ไปตกมาวันอาทิตย์ นี่เครื่องปรุงเฮาก็สิมีต้มลาวเด้ผมสิต้มลาวเด้ตะไคร้หัวหอม อันนี้ก็สิเป็นผักเฮาต้มใส่บักบวบครับ แล้วก็ผักซีลาว ผักอีตูต้นหอมอ่าเดี๋ยวเฮาสิมาต้มกันเด้อครับผมต้มแบบลาวพี่น้องนี่ต้มใส่เครื่องปรุงเฮาก็สิมีซ้ำนี่ปลาร้าผงชูรสเกลือแล้วก็น้ำปลานะ มาขั้นตอนแรกเฮาใส่น้ำเลยเด้
Okay.
ใส่น้ำก่อนเด้อครับพี่น้อง ต้มใส่กระทะไฟฟ้านี่แหละง่ายๆ มาเฮามาใส่น้ำกันเลย แล้วแต่เฮามัก ประมาณนี้นะครับเนาะ โอ้ปลากับตัวใบใหญ่เด้ ประมาณนี้แหละเออโอเค นี่พริกกระเทียม หืมพริกโอ้ยหัวหอมตะไคร้ ผมนี่เนาะ มาเดี๋ยวรอมันเดือดนิดนึงครับผม คนละไป โอเคครับพี่น้อง น้ำเดือดจักหน้อยเขาก็ใส่ปลาแดก ใส่ปลาร้าไหม <laughs> ปลาร้าตามใจชอบเลยพี่น้อง ปลาร้าที่บ้านนี่แหละนี่ผมก็สิมักแบบซี่ข้นๆจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ นี่ อีกบ่จักหน่อย ประมาณนี้แล้วเนาะ มันจังแบบว่านัวๆพี่น้อง อ่า เดี๋ยวผมจะใส่เกลือ เข้มข้นพี่น้อง นี่ ใส่เกลือละข้นจักหน่อย มา คนนะ เดี๋ยวเขาจะใส่อัน ผักก่อนเลยเด้ครับ เดี๋ยวผักมันสิบ่เปื่อยนะ นี่สิ่งที่เขาใส่สิมีบักบวบ บักบวบลงไป ลงไป บวบลงไป คนจักหน่อย เดี๋ยวเขาสิมาปรุงกัน ปรุง ผงวิเศษ น้ำปลา โอเค มา พอละ เดี๋ยวมันจะเค็ม เดี๋ยวเรามารอให้มันเดือดอีกนิดนึงเราจังสิใส่ปลาลงไป เดี๋ยวปลามันสิเปื่อยครับ เนาะ ปิดฝาไว้เลยเนาะ ปิดฝา โอเค บาดนี้ น้ำเดือดแล้ว นี่ โอ้ เอาทาอยู่พี่น้อง น้ำเดือดแล้ว ผมสิใส่ปลาได้บาดนี่ ปลา นี่ เขาใส่เป็นโตเลย เพราะว่าโตมันบ่ใหญ่ เขาใส่เป็นโตเลย ปลามันสุกง่าย เห็นไหมครับ สุกง่าย นี่ เขาเอาใส่ออก เอาขี้มันออก แล้วก็ ไอ้ ล้างอย่างดีครับพี่น้อง นี่เขาพลิกจักหน่อย คนจักหน่อย ให้เพิ่นจมลงไปในจักหน่อย นี่ เป็นโตโตเน้นๆ แกงบ้านเฮาครับ มา เดี๋ยวเรารอให้ปลาสุกจักหน่อยแล้วเราก็สิใส่ผักลงไปเด้อบัดนี้ โอเค เดี๋ยวปิดฝาไว้ก่อนครับพี่น้อง อ่า โอเค มาครับพี่น้อง ตอนนี้ก็ ผมก็คิดว่าปลาหนาใกล้สิสุกแล้ว โอ้ สีแบบ เดือด หอม กลิ่นหอมครับพี่น้อง โอ้โห มา ผมสิใส่ผักแล้วได้บาดนี้ นี่ผักเข้าที่เราเตรียมไว้ มา นี่ ใส่หอมก่อน ใส่หอม นี่ ใส่หอม ผักชีลาวลงไป โอ้โห ต้มแบบลาวๆบ้านเฮาครับ หม้อมันอาจสิแบบว่า บ่ใหญ่ปานใด <laughs>
ใส่ผักชีลาวลงไป แต่ว่าผมสิบ่คนเด้ เดี๋ยวปลามันสิไอ้อันนี้นะมันสิเละ เบาไฟไว้จักหน่อย มาครับพี่น้องเดือดเดือดเลยขั้นตอนสุดท้ายผักอีตูใส่ลงไปน้ำมันจะหอม นี่ใส่ลงไปผักเฮาเน้นๆเพราะว่าเฮามักผักจักหน่อยโอ้บ่เห็นตัวปลาละปลาเสียไปใส่น้อนี่ <laughs> อยู่ข้างล่างครับผมอยู่ข้างล่างโอเคมาเดี๋ยวปิดฝาไว้จักหน่อย ปิดฝาไว้ รออีกแป๊บนึง
โอเคครับ น่าจะได้แล้ว นี่ เบิ่ง โอ้โห ได้แล้วพี่น้อง ต้มแบบบ้านๆ สไตล์กินกับเปรมนะครับ นี่ ต้มในห้องเฮา มา เดี๋ยวเฮามาจัดจานกันเลยเด้อครับพี่น้องเด้อ มา โอ้ หอมๆพี่น้อง โอเคมาลุย มา สวัสดีครับ พบกันอีกแล้ว ผมเปรมกินกับเปรม มามีน้องมื้อนี้มากิน ต้มปลาใส่บักบวบแล้วก็ผักนี่แหละบ้านเฮาที่ผมเฮ็ดไว้ต้นคลิป มาได้เวลาซิมแล้วครับนี่ บ่ได้กินกับไอ้ข้าวนี่เด้ ข้าวเหนียวเด้ข้าวสวยบ้านเฮาสดร้อนๆเลยครับผม กินกับข้าวสวยร้อนๆนี่ปลานี่ได้มาตก มื้อนี้ไปตกปลากับพี่สาวมาอยู่อั่น ที่เดิมที่ว่า เฮ็ดคลิปคลิปแรกกับคลิปสองนะครับนี่ มันจะเป็นปลานิลน้อย ปลานิล ก็ถือว่าบ่น้อยเด้ก็ถือว่าประมาณ สองสาม นิ้วอยู่ครับ มาผมพามาซิมเลยเฮ็ดเองเด้มื้อนี้ อืมต้มแบบลาวๆบ้านเฮา โอ้หอมอืมใส่ข้าวเจ้าพี่น้อง อื้อหือ บ่มีข้าวเหนียวเนาะ ถ้าเป็นข้าวเหนียวนี่ สิหอมหวานเลยครับ ซิมเบิ่งเนื้อปลา เนื้อปลา อืม คันข้าวเหนียวมันสิคล่องมือกว่านี้เด้พี่น้อง อืม คำบักใหญ่เลย บ่มีผักแก้ว ใส่กับบักบวบ กินยากเนาะ บ่คือข้าวเหนียวครับ ผักอีตู่ลาว บ้านเรา อืม หอม เข้ามาพี่น้อง คำใหญ่ๆโลดครับ อืมหอม ใหญ่ๆเลยพี่น้อง อืม ตัวปลานี่ ถ้าแนมเบิ่งมันก็น้อยแต่ว่า ผมไปเห็นอันที่เพิ่นตกขึ้นมาลางตัวส่ำนี้แหละครับมีไข่ล่ะ คือมันใหญ่ส่ำนี้บ่รู้ น่าสิใหญ่ส่ำนี้ล่ะผมว่า นี่พี่น้อง อืม อืม <laughs> โอ้ สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย เฮ็ดกินเองนี่แหละแซ่บ ผมว่าซื้อซื้อซื้อเอาก็แซ่บอยู่แซ่บลางร้านจั่งวะ ผัก หอม หอมบักบวบหวาน อืม อืม มาเด้อผู้ใดบ่ทันกินข้าวครับ สุดยอดอีหลีแกงลาวบ้านเรา บ่รู้เด้ผู้อื่นแกงบ่นะผมเอิ้นแกงแล้ว <laughs> อยากสิบอกว่าพี่น้อง เนื้อปลา ฉีก เอาไปเอามานี่ ใช้ช้อนบ่ work แล้วครับ ผมว่ามือนี่ล่ะ work สุดแล้ว นี่เห็นบ่ อืมพี่น้อง อืม มา โอ้หัว ดูดกันครับพี่น้อง อืม สุดยอด เบิดไปสองตัวแล้วครับ <laughs> ล้างดีๆเนาะพี่น้อง ห่วย หัว นี่ครับ ปลามันสดนะ มันเลยหอม อืม โอ้ก้างหลาย มันบ่หลายนะครับก้าง ผมกินถือก้างซื่อ อืม เล่มได้บาดนี้ กินผู้เดียวบ่เบิดบ่ครับ กินผู้เดียวบ่เบิดดอก เขาเบิดไปจานหนึ่งล่ะ เล่ม แซ่บ หอม ใส่มือโลด โอ้ คันเป็นข้าวเหนียวเนาะ จ้ำคือสิแซ่บ เสียดายคักจังวะครับ อืม โอ้ หอมคัก เบิดไปสองตัวครับพี่น้อง สองตัวใหญ่อยู่เด้ ข้าวหนึ่งจาน โอเค ผมมื้อนี้ผมมาฝากพี่น้องกินส่ำนี้ จั่งใดก็ฝาก กดไลค์กด Subscribe ช่องกินกับเปรม Channel ให้ด้วยครับ นี่แหละ ปลาที่ตกมาได้ บ่ได้ไปซื้อเอาดอก ตัวน้อยๆแต่ว่าก็กินแซ่บหอมหวานครับพี่น้อง จั่งใดก็ฝากติดตามคลิปต่อไปผมว่าสิกินหยังเด้อหรือว่าสิไปเที่ยวไส กดกระดิ่งให้นำแหน่ก็ได้ <laughs> ติดตามคลิปต่อไปจั่งใดก็ไปแล้วครับผม สวัสดีครับ